ท่านผู้ชมครับนี่คือกลุ่มงานพยาบาลโรงพยาบาลนครพนมครับเวลาบรรดาพี่น้องมาโรงพยาบาลอย่าลืมนะฮะ เวลามีปัญหามาเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรต่างๆมาร้องห้องนี้ครับนี่ทางคณะกรรมการก็จะมาถามว่าเป็นยังไงมีการร้องเรียนไหมนะครับมาแล้วก็จะต้องทำยังไงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ครับพอเข้ามาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอย รับเรื่องราวร้องเรียนต่างๆถ้ามีนะครับ มีทางคณะกรรมการก็จะมาถามดูว่าทำจริงไหมมีการประเมินมีการร้องเรียนเรื่องอะไรนะฮะ
อย่างไรบ้างนะครับมีปัญหาร้องเรียนอะไรนะครับเชิญ
สำหรับห้องนี้อยู่อาคารชั้นสี่
สมชายเชื้อนานนท์นะครับรองผู้อำนวยการ สำหรับ งานปฏิบัติงานของโรงพยาบาล ของเรานะครับนี่แหละครับ สิ่งที่เราต้องการที่จะให้กับบรรดาพี่น้องประชาชน ทุกคนครับเข้าถึงการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลนครพนมแห่งนี้ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของท่านครับ
นี่ประเมินเพื่อรับรางวัลนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าหลักประกันสุขภาพเนี่ยเขามีการคัดเลือกจากสี่จังหวัดครับ นครพนมก็ติดในหนึ่งในสี่ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าได้รางวัลผ่าน ในรอบนี้ก็จะเป็นที่หนึ่งของประเทศแล้วครับก็มาช่วยกันมาลุ้นกันหน่อยฮะสำหรับโรงพยาบาลนครพนมของเราครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์พัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลก็คือเป็นศูนย์ข้อมูลหลังจากที่ได้รับร้องเรียนมาแล้วครับก็จะมาประมวลข้อมูลตรงนี้เป็นยังไงเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ
มีปัญหาเรื่องสิทธิ์เรื่องอะไร
อ๋อ นี่เป็นงานประกันสุขภาพแล้วก็จัดเก็บรายได้นะฮะ นี่ท่านผู้ชมถ้าฟังถ้าฟังหรือชมอยู่ในเวลานี้นะครับเอ็ดมาตรงนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องสิทธิ์ของท่านทั้งหลายทั้งปวงใจตรงไหมประกันสังคมไหมพปรบไหมตรงนี้เลยครับนี่เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ที่โรงพยาบาลของเรานี่จัดเป็นระบบได้ดีมากเลยครับผมเคยมาใช้บริการครับดีที่สุดเลย คุณมาโรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องหลักประกันคุณภาพสุขภาพเนี่ยก็มาที่นี่ก่อนนะฮะจะมีเจ้าหน้าที่เขานั่งอยู่ทางเข้าพอดีแล้วนะครับเนี่ยมาถามอะไรก็จะบอกเขาจะแนะนำที่นครพนมนี้สะดวกสบายมากเลยนะฮะเนี่ยอย่าง ผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วยรายนี้กำลังมาใช้บริการนะฮะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกเขามีฝ่ายประชาสัมพันธ์นี่ครับเนี่ย ศูนย์ประชาสัมพันธ์ของเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอย แนะนำ ว่าจะทำอย่างไร ที่โรงพยาบาลนครพนมนี้สะดวกสบายที่สุด
พอมีเหตุการณ์ ไทย ก็จะนำเหตุการณ์นั้นมา
และก็ท่านผู้ชมครับแต่ละวันนี่เห็นไหมฮะคนป่วยมาโรงพยาบาลนี่
ว่า การได้รับ
สิบโมงจะสิบเอ็ดโมงแล้วยังไม่วายเลยนะฮะเพราะว่ามากันเยอะ เนี่ยวันนี้วันพุธนะฮะ
บางทีเราก็มองว่าศูนย์ต้องครบถ้วนทุกขั้นตอนตั้งแต่เรารับผู้ป่วยเข้ามา
เนี่ย เหมือนกับมีงานบุญอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อพวกเราไปหาหมอเรื่องเข้าใจนะครับว่าเราเป็นคนไข้ไม่ปกติ
ปัญหาที่เราเจอซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คือหรือเราที่หน้ากับ
หมออยู่กับสิ่งเหล่านี้นะครับบางครั้งบางทีก็ต้อง
นอกมา
อึดอัดครับก็ต้องยิ้มให้กันทั้งสองฝ่าย
คลายความอะไรประมาณเนี้ยเพราะบางครั้งเรามองว่าเรา calm down ได้เราก็ไป contact เรามีศูนย์ long term care ที่ที่บ้านเราติดตามต่อเนื่องเราให้น้อง
อันนี้ก็เป็นศูนย์ตรวจสุขภาพ
ผ่านกระบวนการที่เขียนเนี่ยได้ contact โทรศัพท์
ที่ครบวงจรแหละครับ
หรือว่า ให้อสมให้สปในพื้นที่
ศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพศูนย์มิตรภาพบำบัด
ด้านกายภาพ
เป็นห้องรับรองไงคุณหมอบุญร่วง
ดูสวยงามนะคะ แล้วก็พอเข้ามาเห็นของกลุ่มการพยาบาลนะคะก็รีบถ่ายรูปเลยค่ะ
ค่ะเป็นห้องรับรองกรณีถ้าเกิดว่ามีเอ่อเรื่องร้องเรียนอะไรมาเราก็จะเชิญคนไข้มาคุยทำความเข้าใจอยู่ที่นี่นะคะว่ามีปัญหาอะไรค่ะแล้วก็ช่วยจัดการให้คือห้องนี้เป็นห้องเบื้องต้นนะคะ
เพราะว่านอกจากท่านหน้าตาดีทุกท่านแล้วเนี่ยนะคะบางท่านวัยสูงแต่ว่า หน้าตาดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
ชุดเชิ้ตก็ดูสวยงาม
ได้
พอคนไข้เข้ามาก็
ได้ห้องแอร์เย็นๆคุย
ค่ะ
คงจะแบบ
กันค่อยๆ
ค่ะ
สดชื่นเลย
คุยจา
ค่ะค่ะ
นะคะเพราะว่า
ค่อยๆ
แล้วก็
กรรมการเข้ามา
พูดจาเนาะ
ค่อยๆพูดจาค่ะดูแลเอ่อน้ำดื่มอะไรให้ใจเย็นลงนะคะแล้วก็ให้การช่วยเหลือนะคะให้ข้อมูล
กรรมการก็สดชื่นเลย
อาจารย์คะขอ
เบื้องต้นนะคะค่ะ
ถ่ายรูปไปหลายหลายรูปแล้วค่ะ
ขอเรียนเพิ่มเติม อาจารย์ขอเรียนเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่า
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับแม้
กลุ่มการพยาบาลของ
ไข้เลยไม่กล้าร้องเรียนมาเจอพยาบาลหน้าตาสวยๆนะคะ
ส่วนตัวผมและดีใจนะครับในฐานะประชาชนและเป็นสื่อคนหนึ่งครับที่มีโอกาสได้มาตอบข้อซักถามของคณะกรรมการประเมิน
คุณหมอก็หน้าตาหล่อๆนะคะ รวมทั้งท่านรอง
ที่มาประเมินเรื่องของหลักประกันสุขภาพว่า
รองผู้การการแพทย์ด้วยนะคะ เรียนถามค่ะว่าเรื่องของช่องทางรับเรื่องร้องเรียนเนี่ยนะคะ
โรงพยาบาลนครพนม ของเราเนี่ยได้บริการพี่น้องประชาชนอย่างไรครับผมขออนุญาต
ได้เห็นมีหลายช่องทาง
เรียนถาม
มีตู้ความคิดเห็นด้วย
ทางประธานคณะกรรมการครับท่าน
ที่นี่มีตู้เยอะแค่ไหน
นายแพทย์ เรนูสวัสดีค่ะ
แพทย์หญิงเรนูศรีสมิทค่ะ
อ๋อครับผมครับ
ค่ะ
เอ่ออยากจะให้พูดถึงวันนี้ที่เรามามีวัตถุประสงค์อย่างไร ทำกิจกรรมอะไรครับในวันนี้
ค่ะ ก็ทางสปสชเองเนี่ยเรามีการคัดเลือกหน่วยบริการบริการหลักประกันสุขภาพดีเด่นในแต่ละปี ปีนี้เราก็มีการคัดเลือกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ แล้วก็มีแบ่งเป็นสองสาย สายโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป แล้วก็สายโรงพยาบาลชุมชนนะคะ วันนี้เรามานี่เป็นสายโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป แล้วโรงพยาบาลเนี่ยได้ไปนำเสนอนะคะการดำเนินงานเกี่ยวกับศูนย์หลักบริการในหน่วยบริการเนี่ยให้เรารับทราบรับชมที่กรุงเทพนะคะมีหลายโรงพยาบาลที่ไปนำเสนอ โรงพยาบาลนครพนมก็เป็นหนึ่งโรงพยาบาลที่ได้รับการคัดเลือกขั้นแรกอะค่ะ
ครับ
ว่าท่านได้ทำอะไรบ้างเกี่ยวกับการให้บริการประชาชนในเรื่องระบบหลักประกันนะคะ วันนี้เราก็ลงมาดูพื้นที่มาดูของจริง
ครับ
ว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยได้จัดพื้นที่ ที่จะให้บริการประชาชนอย่างไร มีการให้ข้อมูลอย่างไรนะคะวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นอกจากจะให้ขวัญให้กำลังใจกับเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานแล้วเนี่ยนะคะ
นี้เราเห็นมีศูนย์ประสานงานนะคะ มีพ่อสุเมธมาร่วมด้วยทีนี้ไม่แน่ใจว่าที่นี่มี
เราก็อยากให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาศูนย์หลักประกันตลอดจนนวัตกรรมนวัตกรรมใหม่ๆ
เครือข่ายมิตรภาพบำบัด หรือว่ามีอสมนะคะวิทยุชุมชนหรือแกนนำผู้นำชุมชนเข้ามาร่วมในเรื่องของการ
ในการที่จะให้บริการประชาชน ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา นะคะ ให้เขาได้ทราบเกี่ยวกับสิทธิของเขานะคะ
ประสาน ลดข้อร้องเรียนแก้ไขปัญหาเบื้องต้น
ถ้าเผื่อว่าทำตรงนี้ได้ดีเนี่ยก็
มีหรือไม่นะคะ
เป้าหมายสุดท้ายนี่คือจะสามารถลดเรื่องร้องเรียนต่างๆได้นะคะ
แล้วก็คำถามที่สองนะคะ ในหน้าเก้าสิบห้านะคะเรื่อง
ก็จะไม่มีการปัญหาที่จะต้องไปฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นการป้องกันและเป็นการที่ให้ความรู้แก่ประชาชนด้วยว่าเขาเองมีสิทธิ์แต่ขณะเดียวกันก็มีหน้าที่เหมือนกันนะคะที่จะปฏิบัตินะคะค่ะโรงพยาบาลนี้ก็เป็นโรงพยาบาล
ใช่ไหมครับพอดีวิทยุมาก็เลยอยากจะพูดสัก ถึงคิวหรือยังครับ พร้อมพันธ์กุลภานะฮะ เป็นนักจัดรายการวิทยุมายี่สิบสองปีนะครับ
ประจำจังหวัดนะคะถือว่าเป็นโรงพยาบาลคณะทั่วไปนะคะที่ที่มีให้การให้บริการที่ดีหลายๆด้านวันนี้ได้มาชมจะเห็นว่าสถานที่ก็สะอาดนะคะ
ของสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือ ซึ่งเป็นภาคธุรกิจประชาชน เป็นนักจัดรายการวิทยุอิสระอิสระแล้วก็เป็น
บุคลากรก็มีความพร้อมเพรียง
นักข่าวอิสระ ไม่สังกัดใด
ทีมงานเข้มแข็งมีการทำงานเชื่อมประสานกันระหว่าง
เออ เรื่องโรงพยาบาลเนี่ย
ภาคประชาชนนะคะภาคประชาสังคมนะคะแล้วทำงานกับสสจ
จะได้รับการร้องเรียนมากที่สุด ในระยะหนึ่งนะ
ค่ะ
ต้นๆเราพยายาม
รวมทั้งสื่อมวลชนด้วย ซึ่งคิดว่าสื่อมวลชนเนี่ยมีความสำคัญ
เพราะผมมีเพื่อนเป็นหมอมีลูกหลานเป็นพยาบาล
การที่ร้องเรียนต่างๆเนี่ยประเด็นแรกนี่คือการสื่อสาร
ก็เข้าใจ ว่าจะพูดให้เขาฟังอย่างไรนะ
ถ้าเผื่อเขาเข้าใจผิดหรือไม่เข้าใจเนี่ยนะคะก็จะไปสู่เรื่องร้องเรียนถ้าเราให้ข้อมูลที่ดีนะคะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ
แต่ว่าในช่วงเวลา สองปีกว่าที่ผ่านมานี่การร้องเรียนอะไรต่างๆของชาวบ้าน
ก็จะลดปัญหาตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นสื่อมวลชนก็มีความสำคัญนะคะ
น้อยมาก เพราะเป็นเรื่อง เล็กๆน้อยๆอย่างเมื่อเช้านี้เข้ามาบอกลุงพร้อม
ที่จะช่วยโรงพยาบาลอีกทางหนึ่งนะคะในการที่จะลดปัญหาเรื่องร้องเรียนนะคะ
หนูเขาร้องเรียนหน่อยเรื่องอะไร
วันนี้ก็ดีใจค่ะได้มาเยี่ยม
เรื่องพยาบาลไม่ช่วยกันดูแลคนไข้
คือโรงพยาบาลเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามขนาดนะคะสถานที่ก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน
เขาบอกอ่ะเรื่องอะไรยังไง คือพยานคนหนึ่งเขารับผิดชอบในเรื่องของคนป่วย
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือบุคลากร แต่ว่าถ้าสามารถจัดให้มีที่ใดที่หนึ่งให้เขามีปัญหาเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงได้ง่ายสะดวก
ที่มันมีอาการที่เขา ศึกษาดูแล้วว่ามันเป็นอะไรใช่ไหม อีกคนหนึ่งเข้ามา ไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้จะทำอะไร
ก็จะเป็นสิ่งที่ดีค่ะที่จะลด
พอไปบอกเขาบอกเดี๋ยวรอคุณหมอท่านมาไอ้คน
ปัญหาที่จะเยียวยาจิตใจของ
ที่
ผู้ป่วยได้
พาคนป่วยมาเนี่ยก็รู้สึกอึดอัด
ครับผม
ไปฟ้องผู้สื่อข่าว
ผมตั้งใจจะถามคำถามเมื่อกี้แต่ท่านตอบครบหมดแล้วไม่รู้จะถามอะไรแล้วนะครับ
ว่าไอ้ทำไมไม่ดูแล ผมก็เลยอธิบายให้ฟังบอกถ้าเกิดว่าคุณหมอคนนี้เขาไปดูแล้วถ้าเกิดว่าเขา
เพราะว่า เป็นคำตอบที่ผมเรียกว่าตรงใจครับเพียงแต่คำถามอยากถามว่า
ฉีดยาผิดคุณจะทำยังไง อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น ก็มีหน้าที่ในการชี้แจงทำความเข้าใจ
พวกเรานี่จะผ่าน
กับพี่น้องประชาชนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว
อันนี้ คณะคณะกรรมการก็หนักใจนะคะ
ทางโรงพยาบาลนี้จะมีกิจกรรมที่สำคัญก็คือเน้นในเรื่องของ
หนักใจว่าปีนี้กรรมการที่เข้ารอบแรก
public relation คือการประชาสัมพันธ์ที่เข้าถึง
ดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับผมครับ
เด่นในด้านต่างๆจนจะต้องไปไปดูกันอีกที่
ไม่ได้สร้างงานโฆษณาแต่สร้างงานประชาสัมพันธ์ให้กับโรงพยาบาลผมเชื่ออย่างนั้นนะ
ครับผม ต้องตามต่อไปนะครับแต่เราก็มั่นใจในผลงานของเราว่าเราก็คงจะในเรื่องของหลักประกัน
จากการที่ทำข่าวมาเป็นเวลายี่สิบสองปี ก็เชื่อมั่นในการบริการแล้วก็ เดี๋ยวนี้ผมยัง
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอุ้ยดังๆเลยใช่ไหมคะ
ยังยัง ต้องพูดกับโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลชุมชนนะ ว่าต้องทำให้มันดีถ้าไม่อย่างนั้นแล้วคุณจะเห็นนะว่า คนมาแออัดที่โรงพยาบาลนี่มากมายเหลือเกิน รู้ไหมฮะ พยาบาลพยาบาลเนี่ยตื่นเช้ามาแต่งตัวสวยอย่างยิ้มยิ้มอยู่ดีๆฮะบ่ายมานี่ หน้าหมูหน้าบึ้งทุกคนฮะเพราะทำงานหนักมาก ทำงานหนักจริงๆสำหรับโรงพยาบาลนครพนมครับคนป่วยรวมถึงลาวเวียดนามด้วยครับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น เรื่องการร้องเรียนในโรงพยาบาลนครพนมนี้มีน้อยระยะนี้นะครับ สองปีที่ผ่านมาผมยืนยัน เพราะว่าทุกเรื่องจะร้องเรียนไปที่ผมจัดรายการมานานครับท่านครับเป็นที่พึ่งของชาวบ้าน เพราะฉะนั้นยืนยันว่าโรงพยาบาลของเราจัดระบบได้ดีมากในการบริหารจัดการเพียงแต่ว่า ระยะนี้ผมไม่ทราบว่า เครื่องมือแพทย์เป็นอย่างไรนะฮะที่เขาร้องเรียนมากก็คือ ไม่อยากจะมีการ refer นะคุณหมอ เราประกันสุขภาพฟังนะฮะของงบประมาณด้วยนะครับ เอาคุณหมอขอคุณหมอเรื่องสมองสักสองสามคนได้ไหมครับ มาอยู่ที่นี่แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยครับไม่ต้อง refer ไปสกลไปอุบลไปอุดรครับส่วนใหญ่จะไปเสียกลางทางครับเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนั้น ชาวบ้านก็เลยฝากบอกลุงพร้อมถ้ามีโอกาสพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อไหร่แล้วบอกเรื่องนี้หน่อยครับเราไม่อยากจะ refer ไปครับเพราะอะไรเรามุ่งมั่นเป็นโรงพยาบาลศูนย์นะฮะ ลาวมานี่แน่นอนครับชัวร์ แล้วลาวนี่เมื่อก่อนมาก็รักษาฟรีนะครับท่านครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมบอกประกาศวิทยุเลยบอกเก็บทุกคนครับ เพราะว่าปีที่แล้วสามล้าน ปีนี้จะไม่เสียเลยเก็บทุกคนเพราะว่าลาวส่วนใหญ่มาแล้วแกล้งจน เรื่องเรื่องเป็นยังไง เพราะฉะนั้นไอ้นี่เราก็รู้แล้วก็เวลามีไปทำข่าวบ้างอะไรบ้างได้คุยกับด็อกเตอร์ทางฝั่งโน้นก็จะบอกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นในเวลานี้ก็คือเรื่องของแพทย์หมอที่เกี่ยวกับเรื่องผ่าตัดสมองเวลามีอุบัติเหตุหนักนะครับ แล้วก็เรื่องของการที่จะเราจะก้าวสู่โรงพยาบาลศูนย์นะเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์ต้องพร้อมครับก็ขอฝากแค่นี้ครับขอบคุณครับ โอเค
ก็ในเรื่องของการพัฒนาตอนยอดนะคะ ก็เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้อัตราการร้องเรียนนี้ทั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆจนไปจนตลอดจนถึงเรื่อง อุบัติการระดับ ซี เอ็ม เอช ไอ มันก็สูงขึ้นทุกปี เพราะฉะนั้นบุคลากรเรานี้จะต้องมีความรู้ในเรื่องของชุดสิทธิประโยชน์ แล้วก็การรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์โครงการพัฒนาที่จะทำต่อไป
เราให้เบอร์โทรศัพท์ทั้งสำนักงานและก็เบอร์โทรศัพท์มือถือ ซึ่งสามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราระบุตัวได้เลยนะคะว่าอำเภอไหนควรจะติดต่อใครอะไรยังไงได้บ้าง ในส่วนของโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยเราก็จะมีเครือข่าย รวมไปถึงเจ้าหน้าที่รพสตทุกท่านก็จะทราบนะคะ เพราะเพราะว่าจังหวัดก็จะจัดประชุมเรื่องสิทธิประโยชน์เรื่องความก้าวหน้าหรือว่า ความอัปเดตของเรื่องหลักประกันสุขภาพของทุกปี พร้อมๆกับการชี้แจงงบ ยู ซี ของจังหวัด เราจะมีช่องทางนี้นะคะ ส่วนเรื่องที่ในโรงพยาบาลต่างๆ มีอุบัติการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย เรามีการบริหารจัดการนะคะว่ามีคณะทำงานพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพระดับจังหวัดประชุม ทุก หนึ่งถึงสอง เดือน ซึ่งจะมีการรายงานเรื่องมาตรา สี่สิบเอ็ด หรือมาตรา สิบแปด วงเล็บสี่ ในทุกรอบ ในส่วนที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจหรือว่ามีความสำคัญหรือว่าเกิดซ้ำซ้อน เราก็จะมีระบุเป็นข้อสังเกตให้ผู้บริหารรับทราบ ก็จะมีการแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาบริหารจัดการเช่น เยอะที่สุดก็คือเรื่องสูติกรรม เราก็จะมี เอ็ม ซี เอส Board ซึ่งจะมีภาพที่ประชุมร่วมกันตั้งแต่ระดับคณะกรรมการ แล้วก็มีการประชุมด้านวิชาการ ซึ่งเชิญอาจารย์จากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ มาร่วมกันทุกปี หรือบางครั้งก็จะเป็นมหิดล ศิริราช จุฬา ก็ขึ้นกับว่าในช่วงนั้นๆ จะมีอาจารย์ไหนที่เราสามารถคอนแทคได้
เท่าที่ที่มองเนี่ยก็ เรื่องของ ความสำคัญคือผู้บริหารกับ ทีมงานเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แล้วก็สนับสนุนให้ ระบบการรับเรื่องร้องเรียนระบบการแก้ไขปัญหาหรือว่าจนถึงการตอบสนอง กับให้เห็น ชัดเจนขึ้น กว่าเดิมนะโดยเฉพาะเรื่องช่องทางในการนำเสนอเนี่ยในการเรื่องของข้อร้องเรียนเนี่ยนอกจากระบบปกติแล้วที่ปัจจุบันที่เรามีทางด้าน Facebook ทางด้านเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยท่านผู้ในการเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เห็นว่ามีการรับ ตอบสนองได้รวดเร็วแล้วก็แจ้งให้ทราบได้มีการแจกจ่ายไปคือรับเรื่องมาแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็มีกระบวนการที่ชัดเจนให้เห็น เห็นผล ชัดเจนขึ้น ในส่วน ที่เรากำลังพัฒนาต่อไปคือเราจะทำยังไงให้เรื่องที่มาเนี่ยมีการกระบวนการทำที่รวดเร็วแล้วก็ ตอบกลับไปได้ให้เห็นภาพนะอย่างเช่นตัวอย่างเช่นถ้าเกิดร้องเรียนเรื่องการรอนานเนี่ยเราจะมีกระบวนการอะไรให้เห็นว่าเออเรามีการตอบสนองนะมีการอาจจะมีการขึ้นป้ายว่าเออถ้ามีปัญหารอเกินกี่นาทีร้องเรียนที่ไหนหรือให้มองเห็นภาพให้เจ้าตัวให้เห็นว่าเออแล้วโรงพยาบาลมีการตอบสนองที่เขาร้องเรียนมาประมาณนั้นนะครับ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะ ท่าน รองผู้อำนวยการ แล้วก็ทีมคณะกรรมการบริหารศูนย์หลักประกันสุขภาพตลอดจนท่านวันนี้ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้กรุณามาร่วมรับฟังการนำเสนอด้วยนะคะขอบคุณทีมงานของโรงพยาบาลทุกท่านที่ให้การต้อนรับเราคงไม่ได้กลับมาห้องนี้อีกค่ะก็ขอถือโอกาสขอบคุณทุกท่านในที่นี้นะคะก็คิดว่าสิ่งที่ท่านนำเสนอเนี่ยก็มีหลายๆอย่างที่สามารถนำไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จุดสำคัญที่สุดคือ เราอยากให้มีการ พัฒนาหรือมีสร้างนวัตกรรมใหม่ๆในการที่พัฒนาศูนย์บริการหลักการสุขภาพอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนเพราะเป้าหมายสุดท้ายจริงๆคือเราอยากให้ลดปัญหาเรื่องข้อร้องเรียนซึ่งก็เป็นวัตถุประสงค์ทั้งไม่ว่าจะเป็นสปสชหรือกระทรวงเราก็อยากเห็นภาพตรงนี้นะคะขอบคุณค่ะ